ยากลำบาก
เพราะปกติพี่บี้จะไม่รับงานวัด
ไม่เลย
จะเป็นแบบงานบนฮอมีต้องมีแอร์อะไรอย่างนี้อ่าแต่ว่ารับงานนี้แสดงว่า
อืมนะฮะ ใช่เขาบอกว่า
งานของเราเจ๋งจริง
อยากจะเอ่อมาเจอกับพี่น้องชาวภูเก็ตมาเจอกับสาวๆวัยรุ่นชาวภูเก็ตน่ารักเขาบอกน่ารัก
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่น่ารักน่ารักอ่ะ
เขาชอบบอก เออ
อะไรอย่างนี้
เขาบอกอยากได้สาวใต้เป็นลูกสะใภ้วะนะฮะตาคมๆนะไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เออตาคมๆปากห้อยๆอย่างนี้นะ
พี่พี่เขามาสะกิดบอกแล้วว่าพี่นางจะขึ้นมาแล้วเราเราหมดหน้าที่แล้วไม่ความสำคัญของเราหมดแล้วอ่า
อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อครับผม นี่คุณคุณ
<laughs> ค่ะ
เอางี้ไหมก่อนที่เราจะพบกับพี่นางนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนความพร้อมอ่ะเดี๋ยวคุณอยู่ด้านขวาผมอยู่ด้านซ้ายนะ
ค่ะ โอเคโอเค
เอาละพี่น้องด้านซ้ายที่เคารพครับบัตรสองร้อยนะถ้าอยากเจอกับพี่นางขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
น่ารักมาก
ต่อไป
ฝั่งขวาบ้างฝั่งขวาบ้างใครอยากเจอกับพี่นางเสียงหน่อย
โอ้ยบัตรสองร้อยวู
โอ้น่ารักที่สุดเลยพบกับ
้
วี ที อาร์ ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวพี่นางตามขึ้นมานะคะ
โอเคครับ